ตอนนี้ มาเริ่มกันเลย นั่นแหละแบบนั้นล่ะจะช้าหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อย
ไม่นะ
ไหนดูสิ อืม แบบนั้นแหละ
อาสังชนอย่าขยับ
เอะ เอะ อะไร บ้าเอ้ย ยิงเลยสิ ฉันบอกให้ยิงไง ทิ้งปืนซะถ้าไม่อยากให้มันตายหรือไม่ก็ยิงฉันเลยฉันจะได้ยิงด้วย
แต่ว่าปืนนั่น นายใช้เป็นด้วยเหรอ ขนาดน้องชายนาย ยังทำให้ตั้งไม่ได้เลย
อย่าเข้ามา บอกว่าอย่าเข้ามาไง
ช่วยฉันด้วย
ไอ้หนูนายคงไม่เคยใช้งานเลยสิ ขอฉันพูดอะไรหน่อยนะ เดาว่าชีวิตนี้นายคงไม่เคยคบสาวจริงๆเลยสินะ เป็นแค่ไอ้คนไร้น้ำยาที่ไม่กล้าแม้จะคุยกับผู้หญิงโดยที่ไม่ใช้กำลัง
ฮะ
นายเคยอยู่ที่ศูนย์ฝึกนี้นี่ทำไมล่ะ ลืมเรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่ไม่ลงเหรอ ตอนนั้นนายเคยขอสาวคบเป็นครั้งแรกแต่ถูกปฏิเสธ ตั้งแต่นั้นนายก็คงจะคิดว่าทุกคนกำลังหัวเราะเยาะนาย
ไม่จริงนะเขามาขอคบเธอเหรอ
โถ่เฮ้ยเลิกพร่ำแล้วหุบปากซะ
ทำไมล่ะ ยังมีเรื่องอื่นที่นายเก็บซ่อนไว้อยู่อีกนะ คงเป็นหลังเกิดเรื่องนั้น <laughs> ไอ้หนูคนได้ก็เลยไม่ขันอีกเลยสินะ
<laughs> ดูมันพูดสิ
ทุกครั้งที่นึกถึงนายจะไปลักพาตัวผู้หญิงมาแทงเพราะเป็นวิธีเดียวที่ไอ้หนูคนสวัสดิ์อย่างนายตั้งได้ นายมาเป็นแค่ไอ้เสื่อมสมรรถภาพน่าสมเพชที่ย้ำคิดย้ำทำฉันพูดถูกไหมเธออยากยิงฉันก็ยิงเลยสิไอ้โรคจิตไอ้
นี่ฉันจะฆ่าแก
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ